สวัสดีครับ ผมตัก Camp Life Story นะครับ วันนี้เราจะพาไปชมเต็นท์เคลื่อนที่ไวสำหรับสายพกพา นั่นก็คือ POLeR นั่นเอง วันนี้เราจะมา unbox กันเลยนะครับ ขนาดความยาวหลังจากเก็บแล้วเนี่ย แค่ ห้าสิบ เซนเองนะ เดี๋ยวเราเรามาดูภายในกันว่าจะกว้างขวางขนาดไหน อุปกรณ์ในถุงที่ให้มาก็จะมีสมอบก สิบสอง ต้น ตัวนี้ก็จะต่างจากรุ่นเก่าที่เป็นทรงสามเหลี่ยมนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นทรงกลมแล้วก็ยาวดูเท่หล่อเหลาเลยทีเดียว อีกอันนึงก็จะเป็นอุปกรณ์ชุดซ่อม repair เผื่อขาดเล็กๆน้อยๆ มีทั้งซ่อม ตัว inner แล้วก็ flysheet เขาให้มาครบเลยทีเดียว ส่วนอีกถุงหนึ่งเขาก็จะเป็นพวกชุดเฟรมหรือเสา อลูมิเนียมน้ำหนักเบา ตัวเนี้ยเขาถอดประกอบง่ายมากเลย เพราะเขาอยู่ในชุดเชือกเส้นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็น ชุดซ่อม repair เผื่อเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถแก้ขัดไปก่อนได้ ปะ เดี๋ยวเราไปลอง set up เต็นท์กัน เต็นท์ตัวเนี้ยบอกเลยว่ากางง่ายเหมาะกับมือใหม่มากๆ เพราะว่าเสาเขารวมมาเป็นชุดเดียวกันเลยทุกอย่าง ร้อยต่อด้วยเชือกเส้นเดียวสะดวกมากๆ แถมเขาจะมีเชือกมาให้ยึดอีกหกด้านเผื่อสถานการณ์ลมแรงๆ วิธี set up เต็นท์ในแบบของเรานะครับ ก็เราจะเริ่มจาก กางตัวเต็นท์ก่อน แล้วก็ยึดสมอทั้งสี่ด้าน ความยาวของเต็นท์นะ อยู่ที่สองเมตรสิบห้า แล้วก็กว้างเมตรห้าสิบ สูงหนึ่งเมตรนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอาเสามายึดกับตาไก่ทั้งสองด้านเพื่อจะดันโครงขึ้นไป ยึดอีกฝั่งหนึ่ง ตัวเต็นท์มายึดกับเฟรมหรือเสาให้หมดครบทุกด้าน แต่ว่าเต็นท์ตัวเนี้ยเขาเหมาะกับอากาศในเมืองไทยมากๆเลยนะ เพราะรอบด้านเนี่ยเขาเป็นมุ้งทำให้อากาศโฟลว์ถ่ายเทสะดวก ภายในเต็นท์เนี่ยเขาก็จะมีช่องไว้ให้ใส่พวกอุปกรณ์โทรศัพท์ power bank ต่างๆ ให้ไว้สองฝั่งเลยนะ ด้านบนก็จะมีตะขอไว้ใส่พวก อุปกรณ์ส่องสว่างไฟ แอล อี ดี หลังจากนั้นก็คลุม flysheet แล้วก็ยึดสมอเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้มากขึ้น แค่นั้นเองเป็นอันเสร็จแล้วง่ายมากๆเลย สำหรับผ้า flysheet รุ่นนี้นะครับ เป็นผ้าโพลี ripstop สามารถกันน้ำได้อยู่ที่ สามพัน มิลลิลิตร ซึ่งต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่กันได้อยู่แค่ สองพัน มิลลิลิตร กับ POLeR นะครับ ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นแบรนด์ของสัญชาติอเมริกันจากเมืองพอร์ตแลนด์ แต่ตัวนี้เป็น Limited Edition เขาได้ออกแบบร่วมมือกับ Filter ศูนย์หนึ่งเจ็ด เป็นแบรนด์จากไต้หวันที่ได้รับรางวัลดีไซน์มากมาย มาดูภายในกันบ้างดีกว่า เต็นท์เนี่ยจริงๆเขามาออกแบบมาให้สำหรับนอนได้สองคนนะ มีประตูออกสองฝั่ง สะดวกไม่ต้องมาเปิด ทีละฝั่งคอยข้ามกันตอนกลางคืนเผื่อจะลุกไปเข้าห้องน้ำ สำหรับสาย biker อย่างเราอ่ะ บอกเลยว่าเก็บของแล้วยังเหลือหน้าที่กว้างขวางมากๆ ข้อดีสำหรับเราที่ชอบมากๆสำหรับเต็นท์ตัวนี้ก็คือใช้เวลา set up น้อยมาก เพื่อให้เราไม่เหนื่อยแล้วมีเวลาพักผ่อนทำอย่างอื่น กางเร็วเก็บเร็ว
สายมอเตอร์ไซค์นะครับเนี่ยยังมีที่ วางสัมภาระ ได้เหลืออีกเยอะมากเลยนะ ข้างในเนี่ย
ในส่วนบริเวณ terrace ด้านนอกเนี่ย จริงๆแล้วยังวางของได้เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะดริปกาแฟยามเช้า ด้านบนนี้ก็มีช่องมองดาวโรแมนติกเลยทีเดียว และทริปหน้านะครับ เราจะพาไปชมอะไร พาไปเที่ยวที่ไหน ก็ฝาก Camp Life Story ไว้ในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ทริปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ